สวัสดีคุณฮิมินะคะ เราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็น pretzel นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของฟรีนะคะ มาใหม่จากทาง Roblox เลยนะคะ วิธีการรับเนี่ยกดเข้าไปเลยค่ะที่ Marketplace แบบนี้นะ แล้วก็พิมพ์ค่ะ จะพิมพ์คำว่าฟรีก็ได้นะคะ หรือว่าจะพิมพ์ค่ะเป็นชื่อไอเทมอันนี้ลงไปได้นะคะ แล้วก็กด enter ค่ะ ก็เจอนะคะ เป็นของฟรีชิ้นนี้เป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ วิธีการรับนะคะ ก็กดไปเลยค่ะคำว่าฟรีตรงนี้นะ แล้วก็กด get แบบนี้ค่ะ เท่านี้นะคะ แล้วก็สามารถรับของฟรีแล้วได้นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งสำหรับของฟรีชิ้นนี้นะคะทุกคนมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นนะคะ เป็นควันเนี่ยลอยได้ออกมาทุกคนแบบว่าหอมกรุ่นจากเตาเลยอะไรแบบนี้นะคะ ใครเนี่ยชอบกินนะคะ เป็น pretzel ขนม pretzel แบบนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ของเรานะคะก็ชอบกินเช่นกันนะคะทุกคนนี่เลยสำหรับไอเทมฟรีชิ้นนี้นะคะ เป็นไอเทมฟรีจำกัดเวลาค่ะ สามารถรับได้นะคะ จนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะทุกคน ใครนะคะที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมรีบมารับกันนะคะ อย่ารอเวลานะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มากดรับของฟรีกันนะคะ ก็ยังไงเนี่ยคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ